เดียวแล้วก็ปกติเราอาจจะเคยเห็นแบบนี้ แต่ว่าเป็นแบบคนตัวใหญ่ๆเนาะเป็นแบบคนอย่างนี้แหละแล้วก็เชิดสิงโต
ครับ อ๋อ
แต่วันนี้เรามาในรูปแบบของหุ่นน่ารักมากๆเลยทีเดียว
ใช่ครับก็เป็นการผสมผสานนะของพหุวัฒนธรรมนะครับที่อยู่ร่วมกันในกรุงเทพมหานครนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับงานของเรานะครับ Look Up BKK สองพันยี่สิบสาม นะครับอย่างเราเริ่มดำเนินมาถึงวันที่ สาม แล้ว แต่จะไม่ถึงวันจันทร์เลยคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับทุกท่านก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมงานกับเราได้นะครับตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สองทุ่มเลย
ใช่แล้วค่ะ และอีกสักครู่นะคะ เราจะมีอีกหนึ่งเรียกว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มารับชมรับฟังกันค่ะ แน่นอนอีกหนึ่งเพลงที่อยู่คู่กับชาวไทยมาอย่างยาวนานมนต์เสน่ห์ของเพลงลูกทุ่งค่ะ
ใช่ครับอ่ะอย่างที่บอกไปวันนี้มีขาคอเพลงลูกทุ่งเยอะเลยใช่ไหมครับ
ขอเสียงหน่อยเร็
ขอเสียงหน่อยแล้วโอ้โห
ว อ้าวโห
น่ารักมากๆนะครับ
เอาล่ะตอนนี้นะคะสำหรับช่วงต่อไปพร้อมแล้วนะคะสำหรับเพลงลูกทุ่งนะคะ จากคุณกีต้าร์นิภาพรขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวน้อยคนสวยกีต้าร์นิภาพร หนึ่งความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นในงานของเราครั้งนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งการแสดงต่อไปนะครับจะเป็นวง Bangkok String Ensemble นะฮะจากกองการสังคีตกรุงเทพมหานครครับ
ใช่แล้วค่ะ ระหว่างที่เราจะเตรียมความพร้อมนะคะ ด้านบนเวทีก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงโชว์ถัดไปค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันหน่อยดีกว่านี่
นี่เป็นเสื้อแบบที่เราใส่อยู่นะครับ เป็นเสื้อ
นี่เลย
Look Up BKK สองพันยี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วนะคะ กติกาในการร่วมสนุกค่ะง่ายมากเลย ตอนนี้อยู่ที่งาน Look Up BKK ขอท่านที่พูดคำว่า Look Up BKK
ยาวที่สุดเลยอ๋อไหวไหมฮะ
นานที่สุดโอเค ท่านไหนที่มั่นใจว่าพูดนานที่สุด
คุณแม่ไหวไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวจะได้รับของรางวัลไปค่ะ ซึ่งสำหรับเกมนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเกมที่ไม่ยากเลยและสามารถร่วมสนุกกันได้ทุกทุกท่านนะคะ เราจะมาจับเวลากันว่าท่านไหนที่พูดคำว่า Look up BKK ได้ยาวนานที่สุดนั่นเองค่ะ
โอเค ทีมงานเดี๋ยวจับเวลานิดนึงนะครับคุณแม่พร้อมไหมฮะอ่าเชิญเชิญเลยครับ
โอ้โหด้านนี้ก่อนเลยเหรอคะ โอเค มาเดี๋ยวเกมนี้เราอาจจะขออาสาสมัครสักหกท่านเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าภายในหกท่านนี้ท่านไหนที่เป็นผู้ที่พูดคำว่า
หกท่านครับ
Look up BKK นานที่สุดนะคะ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคนแรกก่อนนะคะ โอเค พร้อมไหมคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ อ๋อ พี่อ้อวันนี้พี่อ้อ